โดนแล้ว
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
ตัวเดียวกันมั้ยเนี่ย
Staying strong, need
ตัวเดียวกันมั้ยเนี่ย
to be what I
เดี๋ยวตัวเดียวกันมั้ยเนี่ย
keep dreaming.
สวัสดีครับนิโอตล่าครับมาตกพงบอ น้องคิงครับวันนี้ผมออกมาสายครับเพิ่งเลิกงานมาก็มาเลยครับ เหยียบกระจายเลยครับ เดี๋ยวรีบเดี๋ยวให้ชมนะครับผลงาน ปลาก็ไซส์เกือบเป็นโล ปลาด้วยครับ เต็มตัวเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัวเราบอกให้เต็มตัวเฉย ปุ๊บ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  มีนะมีงับด้วยว่ะ ไอ้ยังมีงับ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  หมายแรกว้าวครับ ไปนู่นหมด อ้าวเงียบแล้ว
ไปฝั่งนู้นหมดเลย
ปลาไปฝั่งนู้น อะไรวะที่เราอยู่ฝั่งนี้มันจะไปฝั่งนู้น โดนแล้ว เกี่ยวหมาหัวเนี่ย เกี่ยวจริงๆด้วย มีปลาแต่ไม่มีเดิน เกี่ยวเฉย กดยับเลยตรงกลางอ่ะ หลังครับหลังครับหลังครับขอปลาตัว
นี่หน่อยนะครับพี่นะครับ หากัดไม่มากัดไม่ถูก
มันเหมือนปลามันหันหน้ามาหันนู้นหันหนีลม ซ้ายนะครับปลาซ้ายนะครับ หลังนะครับหลังนะครับ หลังนะครับหลังนะครับหลังครับ ผมมาดูตัวทีตัว ปลามันเงียบเงียบ โดนลี่ ปลาซ้ายนะครับ มาขวาแล้วไปขวาแล้ว ของครับของครับ อ้าวติดเลย
ผมไม่ได้วางยานะ
<laughs> สามทางไง โดน
โดนฝั่งนู้นเหรอปล่อยมันเลยครับปล่อยมันเลย
โดนปลาไง โอ้ ปลาเดียวกันเปล่า
นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงนะมันพันอยู่
โทษนะครับโทษนะครับ
โอ้ขาปลาขวาไปขวามาแล้ว เอเค
เดี๋ยวพี่ยกมาทางนี้
เดี๋ยวผมลอดคันหน่อย เอ้ย
หล่อลื่น
ฝูง โอ้โห ดูดิ
ตีขึ้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็หยอดอยู่ข้างหน้า
เนี่ยเร็วๆหลุดแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งกระชากนะ
หยอดปุ๊บหลุดปั๊บเลย ใช่ มีอ๋อไม่เข้าอีกอ้าวอ้าว อ้าว <laughs> ไปของครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อส้นตีนนี่ฮะ มากอ กอมาสเตอร์ กอเนียนก็เนียน
แต่ไม่เหมือนปลาตันปลา500นะปลาตันปลา500มันจะตกน้อย20ตัว 20-30 ตัวใช่แต่ถ้าปลาค่าคัน600
อ๋อไม่เอาเยอะ มันเยอะเกินไป
1,000นี่มันตกก็20-30ตัว
เออแปลกเว้ย
ค่าคัน2,500ค่าคัน3,000 4,000นี่มันตกแค่10กว่าตัวพอ
ไม่เอา พอแล้วโอ้ไม่มันไม่รู้เนี่ย
ตัว8ตัวไม่โดน
มันล้ออยู่นั่นแหละพี่ล้ออยู่ตรง
ไม่โดนอยู่ตรงนั้น แต่ข้างๆนะแม่งควักออกแม่งดูด
ข้างอ่ะพอวางล้อไม่ใช่
อยู่ข้างๆกันจริง เลยไม่มีที่ไปตกการแลนเลยฝั่งนั้น แต่ดีการแลนนะ
อยู่ตรงนั้นไม่มีทั้งหมด
นั่นไง นั่นไง
ปากกอเนี่ยแหละ
ก็ดี
ก็ดี
แถวนี้แหละ มันก็ตัว
เนี่ยเลย
เฮ้ยซ้ายขวาเลยเว้ยตัวเดียวกันมะเนี่ย ตัวเดียวกันมะเนี่ย เดี๋ยวตัวเดียวกันมะเนี่ย
ไปนู่นเลย
คนตัว
อะไรวะแล้วกูอยู่ตรงกลาง
<laughs> นี่คนตัว
งงมากเลยไปยืนอยู่ทำไมตรงกลางเนี่ย
แต่ก็ยังยืนอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
ของครับ ชาคิดโอ้โห
แต่ปลามันตัวไซส์เดียวกัน
โอ้โหหลุมนี้ไม่ปลาน้อยจังวะ
ตัวกระตี้หนึ่ง
เอาปะล่ะ
เอานะ
ถ้าไม่เอาไงไม่เอาโยนทิ้งน้ำไหม
เอาดิโห ของครับ โอ้หลุดเลยอะหลุดแป๊บเดียวหลุดแล้วอะ มันดึงสวนเลยอะ
ก็ดีเหมือนกัน นั่นแหละเห็นไหม
มันดึงบึ้ดเลยอะ
ไซส์เดียวกันเลยเห็นไหม
เออ เงียบเงียบ ย้อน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  ผมครับ โอ้โห
วนหน่อยไม่ได้เลยพี่
ฮะ เออบนปุ๊บแดกปั๊บเลย อ้าวอะไรวะ บ่นไม่ได้เลยแดกเลยดีแล้วแหละ ตอนนี้เวลา5 โมงแล้วครับเต็มตัวกลับบ้านนะครับ ก็บ่อน้องคิงครับอยู่ วันนี้ปลา250โลครับ ประมาณ270ตัวครับ วันนี้ปลาขึ้นก็เยอะอยู่นะครับ ขึ้น200กว่า300กว่าครับ200กว่า วันนี้ก็ผมก็รอดนะครับ ปลาผมก็ได้8ตัวผมอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งตรงข้ามที่อยู่ฝั่งนู้น อันนี้ผมอยู่ฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูผลงานนะครับวันนี้ได้เท่าไหร่8ตัว8ตัวครับนี่วันนี้ครับ8ตัววันนี้8ตัวครับ1นี่8ตัวครับ เดี๋ยวให้รับชมผลงานใหม่นะครับว่าคลิปหน้าไปตอนไหนต่อ บอร์ดที่ไหนต่อฝากด้วยครับ